ว่ามาเลยชื่ออะไรจ๊ะ
ค่ะชื่อเพชรรัตน์หนังประสบค่ะ
เพชรรัตน์ปัญหามีอย่างเดียวคือ
เด็ก ค่ะแล้วก็
เงินติดขัด
เงินด้วยแล้วก็สุขภาพด้วยค่ะแล้ว
ทุกอย่างไม่มีปัญหา สุขภาพไม่ดีเหรอ
ก็มีปวดเนื้อปวดตัวบางทีก็เพลียบางที
ปวดหัวปวดตัว
ค่ะ แล้วก็ปวดหลัง
สุขภาพไม่ค่อยดี
ค่ะ
เงินติดขัดงานยังได้อยู่
งานได้อยู่ค่ะ
ไปทำแท้งมากี่คน
คนเดียวค่ะ
อ้าวอยากให้ไปเกิดหรือเปล่า
อยากค่ะ
ท่านเทวดาไปทำแท้งมาหนึ่งคนทำให้สุขภาพไม่ดีการเงินติดขัด ขอให้เด็กไปเกิดเลยจะทำอย่างไรได้บ้าง
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ไม่ยากกันนั่นแหละนะรักษาศีลภาวนาทำได้ไหมเล่าค่ะ
ได้ค่ะ
พร้อมไหมพร้อม
พร้อมค่ะพร้อมเลยค่ะ
พร้อมเลยใช้เวลากี่วัน
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
15 วันนั่นแหละหนอทำได้ไหมเล่าเอ่ย
ได้
ได้เลยเด็กชื่ออะไรต้องการอะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบค่ะ
ค่ะหลวงตา
หญิงเหรอ
หนูเป็นหญิงค่ะ เด็กหญิงนิชารัตน์ค่ะ
นิชารัตน์
ชื่ออะไรนะ
นิชารัตน์ค่ะ
นิชารัตน์
นิชารัตน์
ใช่
มีบทบาทอะไรบ้าง
มีบทบาททุกอย่างหลวงตาจะเอาบทบาทไหนคะเศร้าซึมเหงาหงอยเงินถดถอยร่างกายอ่อนเพลียกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสายกระสับ โอ้ยถอนหายใจวันละหลายรอบ
หงุดหงิด ถอนหายใจเป็นประจำ
ค่ะ ตาจะเอาไหนคะ
เอาทุกรายการ
อย่าง
ค่ะ
ซึมเขาเรียกว่าโรคซึมเศร้า
ใช่ค่ะเศร้าสร้อยหงอยเหงาถอดถอยไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสายกระสับถอนหายใจบ่อยๆเฮ้ย
เงินก็ไม่อยู่ด้วย
หมดค่ะ
หมดแล้ว
ค่ะ
เงินไม่ให้เหลือ
ค่ะนี่แหละคือฝีมือนิชารัตน์ค่ะ
เรียบร้อย
ค่ะ
นิชารัตน์ผู้มีเขาอะไรผู้มี ฝีมือในการทำให้ ติดปัญหาทุกชนิด
ใช่ค่ะขอมุ่งมั่นมากเลยค่ะ
มุ่งมั่นเหรอ
ค่ะมุ่งมั่นเลยค่ะ
งานแต่ละอย่างนี่ต้อง
ไม่รอดแล้ว
เหรอ
ไม่รอดมึงก็ไม่ต้องรอดนะ
ต้องให้ จนคามือเหรอ
ใช่ค่ะ
ต้องเห็นจ่าๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องไม่มีกินน่ะ
ไม่หนูไม่หลับเขาไม่หลับมันก็ไม่ต้องหลับด้วยกัน หนูไม่ได้กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินด้วยกันหนูไม่มีเงินเขาก็ต้องไม่มีเงินเหมือนกันหลอนตา
อ๋อ เขาจะได้รู้สภาพใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รู้ยังทีนี้
รู้แล้วค่ะ
เข็ดแล้วเข็ดแล้ว
เขียนได้ยังแม่
เห็นแล้วค่ะ
เข็ดแล้ว
สมน้ำหน้า <laughs> ขอทีหนึ่งหน้าหลอนตานะ
มันเข็ดแล้วมาแล้ว
เข็ดแล้วตั้งใจมาทำให้
ค่ะ
รีบดำเนินการตามนี้เลย
แล้วค่ะ
ค่ะ
กินอะไรบอกมา
กินก๋วยเตี๋ยวค่ะหนูกินง่ายกินก๋วยเตี๋ยวกินโจ๊กก็ได้ใบปลาต้มก๋อหรือว่ากินข้าวต้มก็ได้ค่ะหลวงตาข้าวผัดหนูก็กินได้ค่ะ
ก๋ว ยเตี๋ยว
ข้าวไข่เจียวปูปูหนูอย่างชอบเลย
โอเคตามนี้
ค่ะ
ตามด้วยเสื้อผ้าใส่อะไร
เสื้อผ้าค่ะชุดเด็กผู้หญิงสวยๆอ่ะชุดนางฟ้าน่ะ
หนึ่งชุด
สวยๆรองเท้าแก้วมีกระเป๋าด้วยนะแม่
เอาด้วย
เอาให้มัน
ห้า
รองเท้าแก้ว
เลิศไปเลยอ่ะที่เขาเรียกว่าเลิศน่ะ
เลิศ
นางฟ้านะคะ
ค่ะปากแดงๆเล็บแดงๆอ่ะเลิศ
เลย
เลิศกว่าแม่อีก <laughs> แม่ยังอายลูกนะเนี่ย
ใช่ เป็นเหมือนแม่ แม่เฉย ถ้าหลวงตาเนาะ มันต้องเลือดนะ มันได้มันต้องทำหน้าเลือด
พร้อมจ่ายไม่มีปัญหาปล่อยสัตว์
ปล่อยค่ะ
ปล่อยอะไร
คนสวยเขาต้องปล่อยปลาไหลอะค่ะ
ปลาหลายกี่ตัว
ปลาไหลสัก5 ตัวปลาหมอ5 ตัวนะคะหลวงตา
หมอห้าไหลห้า
ค่ะ
สังฆทานหนึ่งชุด
ได้ค่ะหลวงตา
เรียบร้อย
ค่ะ
พร้อมเลยใช่เปล่า
พร้อมเลยค่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมเลยบ๊ายบายไปได้
แม่ตั้งใจทำนะ ให้หนูได้ไปเกิดแม่จะได้สบายขึ้นไง
แม่ถาม แม่ถามหน่อยได้ไหม พ่อ
คำถามละ5 วัน
พอก่อนไปได้
พอก่อนงั้น
ถ้าแม่กล้าบวชอีก5 วันก็ถามมาถาม10 คำถามก็ได้เลยนะหลวง
แม่ แม่ลาได้แค่นี้เต็มที่แล้วลูก
ไปรีบไปเลย
นะเดี๋ยวค่อยมาถามใหม่นะหลวงตานะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะหลวงตา เดี๋ยวหนูก็จะได้ไปเกิดแล้วนะคะหลวงตา
ดีมากดีมาก
ค่ะ
โชคดีมีความสุขไปได้
ถ้าหลวงตาลาหลวงตาก่อนนะคะ
บ๊ายบาย